วันนี้นะคะปุ๊กจะมีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่เพิ่งสอบได้ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัสดุเนาะหรืออาจจะต้องเริ่มปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัสดุของหน่วยงานที่อยู่ภายใต้บังคับของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ จะเห็นได้ว่าในพระราชบัญญัติเนี้ยในหมวดที่ สิบห้า บทกำหนดโทษเนาะมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็ได้มีบทกำหนดโทษทางอาญาสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเนาะโดยโทษเนี่ยมีทั้งจำคุกแล้วก็ปรับหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ รวมถึงผู้ที่เป็นผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนให้มีการกระทำความผิดขึ้นด้วยเนาะเราก็อาจจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยถ้าเราทำงานซื้อจ้างเนี่ยขาข้างนึงเข้าไปอยู่ในคุกในตารางแล้วมันก็เริ่มก่อให้เกิดความกลัวหวาดหวั่นก็แทบจะไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่หรือว่าใครอยากจะปฏิบัติหน้าที่ตรงจุดนี้เลยนะคะ สำหรับนักพัสดุมือใหม่นะคะปุ๊กก็มีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆเนาะถ้าเทียบแล้วก็เป็นการอุ่นเครื่องแล้วกันก่อนที่เราจะลงสนามจริงๆเนาะเพื่อเอ่อให้เรา รอดพ้นปลอดภัยในเส้นทางการจัดซื้อจัดจ้างนี้นะคะอันดับแรกเลยเราจะต้องศึกษาพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐให้ทะลุปกปุโป่งเลยนะคะมีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง มาตราเนาะ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยพระราชบัญญัติอาจจะไม่ละเอียดนะเราก็จะต้องศึกษาระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะในระเบียบเนี้ยเขาก็จะบอกวิธีขั้นตอนการดำเนินงานคือขยายเป็นส่วนขยายของพระราชบัญญัตินะคะนอกจากนี้ยังมีกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องอีกอืมเยอะแยะมากมายซึ่งสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ อี จี พี Procurement นะคะ นอกจากกฎกระทรวงแล้วเนี่ยกรมบัญชีกลางก็ได้ออกหนังสือเวียน <laughs> ที่เป็นแนวทางหรือว่าซักซ้อมความเข้าใจ เอ่อเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างออกมามากมายหลายฉบับเลยต้องอัปเดตค่ะเพราะว่า เอ่อถ้าไม่อัปเดตเนี่ยคือกำลังจะบอกว่าการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเป็น dynamic เนาะเอ่อมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้ทันยุคทันสมัยแล้วก็ไม่เกิดความเสียหายต่อรัฐหรือไม่เอาเปรียบผู้ประกอบการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามาอยู่ในวิชาชีพพัสดุตรงเนี้ยเราจะต้องรักการอ่าน สนใจหาความรู้ใหม่ๆนะคะอย่านิ่งเฉยหรือว่านั่งอ่านการ์ตูนอย่างเดียวเงี้ยไม่ได้นะคะ